ที่ท่าทีของทางก้าวไกลโดยทางคุณโรมก็แล้วกันที่ออกมาตั้งคำถามนะคะเรื่องการงดประชุมรัฐสภาที่ไม่สามารถเสนอแก้ไขมาตรา สองเจ็ดสอง ได้นะคะโดยเปิดเผยว่าเตรียมจะยื่นนะคะวาระการหารือกับประธานรัฐสภาทบทวนมติการเสนอชื่อคุณพิธานั่งนายกซ้ำแล้วก็บอกว่าไม่อยากเห็นการเข้ามาแทรกแซงอำนาจรัฐสภาด้วยรัฐธรรมนูญอีกแล้วค่ะ นายรังสิมันต์โรมโฆษกก้าวไกลนะคะให้สัมภาษณ์ในการประชุมสสก้าวไกลบอกว่าจริงๆแล้วต้องนำไปสู่การเตรียมความพร้อมสำหรับการประชุมสภาแต่เมื่อได้มีการประกาศนะคะงดการประชุมสภาแล้วนั้นทำให้ไม่สามารถพิจารณาวาระใดๆได้เลยพรรคก้าวไกลจึงได้มีการถกเถียงกันในประเด็นต่างๆแล้วก็มีมติที่เกี่ยวพันกับการดำเนินการของพรรคก้าวไกลในสภาต่อไปประการแรกเดิมทีในวาระการประชุมนั้นมีวาระหลักๆอยู่สองวาระคือวาระในการเลือกนายกรัฐมนตรีและการยื่นแก้ไขรัฐธรรมนูญมาตรา สองเจ็ดสอง เพื่อปิดสวิตช์สวหากไปดูกรณีที่ทุกฝ่ายพูดตรงกันว่ามีความจำเป็นที่จะต้องเลือกนายกรัฐมนตรีอย่างเร่งด่วนเป็นปัญหาที่ไม่สามารถรอคอยได้พี่น้องประชาชนต้องการให้มีผู้นำในการแก้ไขปัญหาแต่ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยกลับกลายเป็นว่ามีการงดการประชุมซึ่งทำให้การพิจารณาเลือกนายกล่าช้าออกไปและเป็นเรื่องที่น่าเสียดายเป็นโอกาสที่เราจะได้พูดคุยและหาทางออกประการที่สองคุณโรมบอกว่า ถึงแม้จะมีการอ้างนะคะในกรณีผู้ตรวจการแผ่นดินได้ส่งเรื่องให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยกรณีการตีความข้อบังคับการประชุมข้อที่ สี่สิบเอ็ด เมื่อวันที่ สิบเก้า กรกฎาคมนั้นแต่ว่าในวาระการประชุมรัฐสภาไม่ได้มีวาระเพียงแค่การโหวตเลือกนายกเพราะเหตุใดทำไมถึงไม่เอาวาระการแก้ไขรัฐธรรมนูญในมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบสอง ที่พรรคก้าวไกลต้องการจะยกเลิกหยิบขึ้นมาพิจารณาเราไม่จำเป็นต้องปล่อยเวลาเอาไว้เฉยๆสามารถพิจารณาเรื่องนี้ได้แล้วก็หาทางออกให้กับสวที่ต้องการจะปิดสวิตช์ตัวเองอยู่แล้วซึ่งเป็นส่วนหนึ่งที่เราจะเดินหน้าออกจากความขัดแย้งที่เรื้อรังเป็นชนักติดหลังทำให้ประเทศเดินต่อไปไม่ได้ ประการที่สามนะคะคุณโรมบอกว่าการที่เรารอคอยว่าสุดท้ายแล้วศาลรัฐธรรมนูญจะมีคำวินิจฉัยอย่างไรต่อไปทำให้การพิจารณาเรื่องการเลือกนายกอยู่บนความไม่แน่นอนเพราะสุดท้ายเราไม่มีทางรู้ว่าศาลรัฐธรรมนูญจะวินิจฉัยอย่างไรซึ่งส่งผลให้การเลือกนายกนั้นช้าออกไปโดยที่สภาไม่สามารถหาทางออกให้กับสังคมได้พรรคก้าวไกลเราเชื่อมั่นในการทำงานของสภาและในการโหวตเลือกนายกที่ควรจะเป็นครั้งที่สองในการเลือกนายพิธาหัวหน้าพรรคก้าวไกลเป็นนายกรัฐมนตรีแต่สุดท้ายรัฐสภานั้นมีมติตามข้อบังคับที่ สี่สิบเอ็ด ประกอบข้อ หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด ว่าการจะเสนอชื่อนายพิธาซ้ำนั้นไม่สามารถทำได้ นายโรมบอกว่าวันนี้ทุกฝ่ายกระจ่างอย่างชัดเจนว่าการตีความเหล่านั้นไม่ถูกต้องดังที่ปรากฏหน้าสื่อแต่ก็มีสังคมบางส่วนที่บอกกับพรรคก้าวไกลว่าเราควรจะร้องศาลรัฐธรรมนูญเรียนตามตรงเราไม่อยากเห็นการเข้ามาแทรกแซงอำนาจของรัฐสภาด้วยศาลรัฐธรรมนูญอีกแล้วพรรคก้าวไกลมองว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราสามารถจัดเองกันจัดการกันเองได้ในสภานายรังสิมันต์บอกด้วยนะคะว่าวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินก็เห็นว่าการตีความข้อบังคับดังกล่าวเป็นการตีความที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายไม่ชอบด้วยรัฐธรรมนูญพรรคก้าวไกลจึงเสนอทางออกให้สังคมเพื่อที่จะฝ่าด่านนี้หากเราพิจารณาข้อบังคับการประชุมในข้อต่างๆเราสามารถยื่นยติขอให้สภาทบทวนยติที่เคยมีไปแล้วซึ่งซึ่งสภาเนี่ยสามารถทำได้เป็นส่วนหนึ่งของการทำหน้าที่สภาที่เราจะต้องมีมติและข้อวินิจฉัยที่แตกต่างกันออกไปดังนั้นในการประชุมครั้งต่อไปเราจะหารือกับประธานรัฐสภาและยื่นยติต่อรัฐสภาเพื่อพิจารณาทบทวนซึ่งหากสภาเห็นด้วยกับข้อเสนอจะทำให้การเสนอนายกรัฐมนตรีไม่ต้องผูกพันกับข้อมติเดิมอีกต่อไปทำให้สามารถเสนอบุคคลที่สมควรดำรงตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซ้ำได้ค่ะ